รถตู้สุดหรูสะดวกสบายระดับ First Class ทั้งสองคันนี้เลยนะครับ โดยรถทั้งสองตัวนี้นะครับได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในสหภาพยุโรป เพราะได้การันตีแล้วว่าในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่และความปลอดภัยดีเยี่ยมครับผม โดยไฟที่ทั้งสองคันนี้ได้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของไฟ Intelligent Light System ที่จะเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เวลาคุณลูกค้าขับขี่ยามค่ำคืน เวลาออกต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตาม มันจะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้ถนนยามค่ำคืนได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ มาเริ่มกันที่เจ้า V250D คันนี้นะครับผม สิ่งที่ได้มาแตกต่างจาก Vito เลยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งทรง Exclusive รอบคันนะฮะล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว รวมไปถึงทั้งตัวกล้องรอบคันครับผม ในส่วนของภายในนะฮะเบาะผู้โดยสารตอนหน้าทั้งสองที่นั่งนี้จะเป็นเบาะโดยสารลักษณะของ captain seat นะฮะสามารถปรับทิศทางด้วยระบบไฟฟ้า โดยสามารถปรับลมร้อนและลมเย็นได้ ในส่วนของตัวแอร์มีระบบปรับ 3 โซนแยกจากข้างหน้าอีกทีนะฮะ แล้วก็ลำโพงที่ได้ในรถคันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพง Burmester นะฮะ จอ Infotainment ที่ให้มาจะเป็นขนาด 10.25 นิ้ว พ่วงด้วยระบบปฏิบัติการ MBUX System นะฮะ ที่สามารถทำให้คุณลูกค้าเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto แบบใช้สายนะฮะ ในส่วนของเบาะคู่หน้านะฮะ เป็นการปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลย ในส่วนของตัวผู้ขับขี่เอง หรือว่าตัวเบาะข้างผู้ขับขี่เอง โดยสามารถปรับตำแหน่งได้จากริมประตู สามารถ memory ได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่ง รวมไปถึงตัวเบาะอุ่นด้วยฮะที่ให้มาในรถคันนี้ ในส่วนของ V250D คันนี้นะฮะ โช้คอัพที่ให้มาระบบช่วงล่างทั้งหมดจะเป็นในส่วน Agility Control นะฮะ ที่จะเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ แม้กระทั่งยามที่เข้าโค้งด้วยความเร็วสูงครับผม โดยเจ้า Vito 119 CDI คันนี้นะฮะ จะได้เป็นช่วงล่างแบบ Comfort Suspension ที่เน้นไปทางความนุ่มนวลในการใช้งาน ในส่วนของฝาท้ายเจ้า V250D คันนี้นะฮะ มันมีความอเนกประสงค์อย่างหนึ่งนะฮะ ในกรณีที่คุณลูกค้าต้องการหยิบสัมภาระแต่ไม่จำเป็นต้องเปิดฝาท้ายไฟฟ้าขึ้นมา คุณลูกค้าสามารถเปิดตัวบริเวณกระจก และสามารถเอื้อมเข้าไปหยิบตัวสัมภาระได้เลย หรือหากคุณลูกค้าจำเป็นจะต้องเปิดประตูทั้งบานตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะฮะ โดยราคาแนะนำของ V250D คันนี้นะฮะจะอยู่ที่ 5,400,000 บาท และ Vito 119 CDI คันนี้ราคาแนะนำจะอยู่ที่ 3,100,000 บาทนะครับ ในส่วนของเจ้า Vito 119 CDI คันนี้นะฮะ ออกแบบดีไซน์มาให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่มีความอเนกประสงค์มากกว่านะฮะ พิเศษเมื่อซื้อกับทางเรา เรามีบริการตกแต่งภายในรวมไปถึงตัวเบาะ VIP ด้วย หากลูกค้าท่านใดที่สนใจรับชมคันจริง สามารถมารับชมได้ที่ Benz BKK บางนา เราเปิดให้บริการทุกวันนะครับผม